พระธนิตวัย ห้าสิบสอง ปีนะคะ เคยมีน้ำหนัก หกสิบห้าจุดเก้า กิโลกรัม รอบเอว แปดสิบสอง เซนติเมตร รวมทั้งยังพบว่ามีปริมาณน้ำตาลและไขมันสูง เกือบเกินค่ามาตรฐานทำให้สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงค่ะ แต่เมื่อท่านได้เข้าร่วมโครงการส่งต้นแบบโภชนาการดีชีวิตยั่งยืน โดยควบคุมการบริโภคอาหารและออกกำลังกายเป็นประจำ พบว่ารอบเอวน้ำหนักตัว ปริมาณน้ำตาลและไขมันลดลง อยู่ในเกณฑ์ปกติถือเป็นความสำเร็จที่พระทุกรูปสามารถทำได้ค่ะ
ถ้าอย่างที่บอกข้าวกล้องอะไรพวกนี้หรือไม่อย่างคือน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ก่อนฉัน พวกน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้นี่จะเลือกไม่ได้ไม่หวานไม่หวานเนี่ยก็ลองดูก่อน คือลองชิมมันก่อนถ้าหวานถ้าไม่หวานก็เต็มแก้วไปเลยแล้วก็พร้อมข้าวพร้อมพร้อมกับฉันไปด้วย แต่ถ้าเป็นข้าวกล้องเราไม่ไม่ไม่ต้องไปใช้น้ำเต้าหู้ ก็เดินถ้าถ้าเดินประมาณ สามสิบนาทีอะไรแบบนี้ ธรรมดากวาดวัดอะไรอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ที่มันเร่งอ่ะต้องใช้วิธีอื่นด้วยต้องใช้เรียกเบิร์น โกดีอะไรแบบนี้ ก็เดินไปธรรมดาแล้วก็เร่งไปแล้วก็ผ่อนลงมา ให้ให้มันรู้สึกให้มันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจนสุดแล้วก็ลงมา เพราะถ้าเดินธรรมดามันมันไม่ลดหรอก
พระสงฆ์จำนวนมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นโรคอ้วนนะครับและยังมีโรคร้ายแรงทั้งไขมันในเส้นเลือดโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงรวมไปทั้งถึงโรคหัวใจด้วยครับ
ผลการวิจัยเกี่ยวกับโภชนาการของพระสงฆ์ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นักวิจัยด้านโภชนาการพบนะคะว่าพระสงฆ์กลุ่มตัวอย่างในเขตชุมชนเมืองภาคกลาง แปดสิบสองรูป
โรคเกี่ยวกับกระเพาะและทางเดินอาหาร
มีน้ำหนักตัวเกินร้อยละ สี่สิบสามจุดหกค่ะ
ทำให้พระสงฆ์จำนวนมากต้องตัดผ้าด้วยกันนะครับและสาเหตุสำคัญ
ค่ารอบเอวเกินร้อยละยี่สิบแปด
ก็มาจากอาหารที่เราๆเนี่ยนะครับถวายแด่พระสงฆ์ครับ
ยี่สิบจุดแปด เป็นโรคเบาหวานร้อยละแปดจุดเก้า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่มีไขมันมาก
และมีภาวะไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูง
เน้นแต่แป้งๆแต่ว่าโปรตีนเนี่ยต่ำมากๆเลยล่ะครับ
ร้อยละห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ซึ่งส่วนใหญ่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของชายไทยทั่วไป ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพของพระสงฆ์เกิดจากพฤติกรรมการฉัน และการเลือกอาหารมาถวายของฆราวาส นักโภชนาการแนะนำให้ยึดแนวทางที่ว่าสดใหม่ไม่หวานไม่มัน ฉันนมวัวค่ะ
ไม่เกินสามทัพพีนะผักเท่าข้าวนะฮะแล้วก็เพิ่มปลาอาทิตย์ละสามครั้งแล้วก็ กะทิเนี่ยเรามีคำพูดนะคะบอกว่าฉันเนื้อเหลือน้ำก็หมายความว่าไม่เป็นไรเจ้าค่ะคือถ้าเผื่อญาติโยมถวายกะทิมาเนี่ยท่านท่านก็รับมาด้วยด้วย จริยวัตรของท่านตามปกติเลยแต่เวลาท่านรับมาปั๊บท่านอย่าเพิ่งเทลงไปในข้าวทั้งหมดทั้งทั้งถุงแต่ท่านเทแยกพอเทแยกปั๊บท่านก็ตัก นั้นเวลาท่านตักปั๊บเนี่ยในส่วนเนื้อก็ดีเนื้อผัก เนื้อปลาหรือว่าเนื้อเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ยแต่น้ำกะทินั้นเราก็เหลือทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะมันก็จะทำให้ท่านก็ได้ฉันอะไรที่เป็นประโยชน์โดยที่ไม่ได้ไปทำร้ายความรู้สึกของญาติโยม
การสำรวจสุขภาพของพระสงฆ์โดยคณาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
นอกจากนี้พระสงฆ์ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพเป็นประจำนะคะและไม่ค่อยออกกำลังกายเนื่องจากกังวลว่าจะทำท่าทางไม่เหมาะสม
เราละเลยและไม่ใส่ใจต่อสุขภาพ ของพระสงฆ์นะครับ
เมื่อมีอาการป่วยอาการจึงหนักกว่าคนทั่วไปค่ะ นักโภชนาการจึงแนะนำให้พระสงฆ์ออกกำลังกายในรูปแบบกิจวัตรประจำวัน เช่น เดินรอบวัด กวาดลานวัด และทำความสะอาดภายในวัดประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน สำหรับโครงการวิจัยในระยะที่สองนะคะ คณะสหเวชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงเตรียมลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ แพร่ อุบลราชธานี นครราชสีมา และราชบุรี เพื่อศึกษาพฤติกรรมการฉันของพระสงฆ์และการถวายอาหารของฆราวาสในภูมิภาคต่างๆ เพื่อเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับพระสงฆ์ทั่วประเทศค่ะ